ผมขออนุญาตเรียน ท่านพาณิชย์จังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม 17 จังหวัดภาคเหนือ ท่านประธานหอการค้าแบบภาคเหนือ ดร.เหลียวจิงซิน ท่านนายกสมาคมส่งเสริมเศรษฐกิจและความร่วมมือการค้าอาเซียนจีน ท่านหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ท่านเกียรติทุกท่านครับ เมื่อตอนที่ผมลงจากสนามบินนะแล้วก็นั่งรถมาที่เนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าคุณแบบภูวรักษ์เนี่ยซึ่งเป็น vice แบบ president ของแบบสมาคมเลยนะบอกกับผมว่าคือผมก็ลองถามดูว่าเมื่อเช้าเนี่ยแบบแต่ละท่านเนี่ยได้พูดจารับใช้ท่านในเรื่องอะไรบ้าง เขาก็ในเรื่องของ gateway เนี่ยคือแต่ละคนก็มองเห็นความสำคัญกันหมดแล้ว ผมก็บอกกันผมจะพูดอะไรอะเรายิ่งเมื่อกี้นี่นะครับมาได้ฟังท่านผู้มีเกียรตินะได้พูดจากเมื่อกี้นี้ก็เรียกว่าพูดแบบเอาไว้หมดแล้วผมจะขออนุญาตไปกว้างๆกันแล้วกันแล้วก็ขออนุญาตให้ท่านมองอีกมุมหนึ่ง ในมุมที่ เราจะได้ประโยชน์เราจะเสียประโยชน์อะไร นะครับคือผมอยากจะเรียนว่าในโลกเราแบบใบนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่านคงจะแบบปฏิเสธไม่ได้ละ กับกลุ่มบริกเนี่ยหมายความว่าเป็นแบบบราซิลเป็นรัสเซียเป็นอินเดียแล้วก็เป็นแบบจีน แล้วถ้าท่านรวมกลุ่มกันเนี่ยนะเราก็แบบโชคดีนะครับที่ว่าแต่เดิมเนี่ยเราเล็กๆมีประชากรแค่แบบ65ล้านคนแต่เราโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้เรากำลังจะมีกลุ่มอาเซียนแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือเป็นประชาคมอาเซียนที่ค่อนข้างจะมีประชากรมากถึง600ล้านคนดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะไปแบบ balance ได้เราสามารถจะไปถ่วงดุลได้ถ้าแม้นว่าประชากรไซส์ของประชากรขนาดที่65แบบล้านคนนะแล้วก็พื้นที่แค่530,000 ตารางกิโลเมตรนะท่านไปเจรจาค้าขายกับใครหรือท่านไปประกอบไปทำกิจกรรมอะไรกับใครถ้าท่านไม่ระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะมันไปจริงๆนะอำนาจการต่อรองเนี่ยแบบหายไป2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปประชุมกับประธานสภาผู้แทนราษฎรของประเทศอินเดียก็มีคณะมีทั้งสสแบบสวไป ปรากฏพอไปประชุมนี่เขาก็นัดเราไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผลข่าวประชุมจริงๆเนี่ยเขามาช้าเราเนี่ยเป็นสสเราเนี่ยเป็นสวเราก็นั่งรออยู่แต่พอเขามาช้านี่สักคำหนึ่งเขาก็ไม่ได้มาขอโทษขอโพยอะไรอะเพราะเขามองเราว่าเราเป็นประเทศจิกเล็กก็จ้อยลอยประชากร65ล้านคนเขานี่เป็นอภิปยามหาประเทศประชากร 1,000 แบบกว่าล้านคนดังนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่า ดูสิครับเหมือนกับเราไปเจรจาอะไรกับประเทศไหนก็เหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะการเปิดประเทศการที่จะค้าขายลงทุนอะไรเนี่ยนะครับหรือว่าบางครั้งการที่จะร่วมทุนต่างๆนานาเนี่ยมันต้องมองครบทุกด้านแล้วหลายประเทศเนี่ยถึงแม้ว่าจะรวมกลุ่มเป็นประชาคมแบบอาเซียนแบบอย่างเสรีเนี่ยแต่หลายประเทศก็เริ่มหลังจากที่พัฒนาไปข้างหน้าตอนนี้เริ่มชะงักลงแล้วผมเองเนี่ยผมจบจากมอสโกวันนี้ก็มีว่าท่านบรรดาหลายท่านก็มาจากประเทศลาวคนจบจากมอสโกนี่ส่วนมากบรรดาผู้ว่าราชการจังหวัดเวียดนาม ประมาณ 8-90% เนี่ยมาจากมหาลัยเดียวกันทั้งนั้นนะไม่มอสโกสเตทก็มาจากแบบเอ็มกิโมจากลาวก็เหมือนกันบรรดาท่านเจ้าแขวงลาวต่างๆเนี่ยส่วนมากก็มาจากที่เดียวกันทั้งนั้นนะส่วนมากจะมาจากมหาลัยมอสโกหรือไม่ก็เอ็มกิโมหรือไม่ก็มหาลัยแบบเลนินกราดดังนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสพูดจาปราศัยกันบ่อยนะปรึกษาสารทุกข์สุขดิบมาจากก้นบึ้งของหัวใจจากคนที่มาจากสถาบันเดียวกัน แต่เดิมเนี่ยผมก็มีความใฝ่ฝันปรารถนาผมมีความสุขใจมากว่าเรากำลังจะมีรถไฟจาก เขตการปกครองแบบตนเองข้างบนของจีนเนี่ยนะฮะลงมาประเทศลาวผมยังจำได้ว่า วันที่เขาไป วางศิลาฤกษ์เนี่ยมันตรงกับวันจักรีแบบของไทยพอดีเราก็โอ้ผมตอนนั้นก็คุยฟุ้งเลยครับนั่งหลับตาแล้วก็มองฝันหวานจะเลยว่าเอาละรถไฟจะลงมาขนาดนี้ลงมาขนาดนี้มาเชื่อมต่อประเทศไทยพอเชื่อมต่อประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็จะได้เชื่อมต่อกับประเทศจีนความฝันของผมเนี่ยนะเพราะผมตระเวนทางแถบเนี่ยไม่ใช่ตระเวนเพราะยุนหนานไม่ใช่ตระเวนเพราะภาคตะวันตกไม่ใช่ตระเวนเพราะไปต่อทางทิเบตแต่ผมตระเวนไปจนถึงที่มันติดกับไอทาจิกิสถานตระเวนไปจนถึงที่มันติดกับอุซเบกิสถานตระเวนไปจนถึงมากมายจนถึงจอร์เจียจนเอาว่าจากแถวนี้ไปเรียกว่าไปแทบทุกเส้นทางกันแล้วกันนะดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่ามันน่าจะลิงก์มันจะก่อประโยชน์ยังไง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 ขึ้นมาเนี่ยนะผมก็แบบฝันหวานแต่ไปไปมามาเนี่ยนะ มันก็หายไปโครงการนี้ที่ว่าจะทำต่อเนี่ยมันหายไปทั้งที่วางศิลาฤกษ์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ปรากฏว่ามันหายไป ผมก็เลยถามในที่ประชุมไม่มีใครพูดจาถามกับท่านรัฐมนตรีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแบบท่านจำได้ไหมฮะเราไปประชุมกับสี่รัฐมนตรีของประเทศลาวรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคมนาคมอะไรท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงรายนี่นะไปนั่งประชุมกับผมอยู่แล้วท่านคงจะเห็นว่าบรรดารัฐมนตรีส่วนมากก็จบที่เดียวกับผมทั้งนั้นนะเราก็พูดจากันนะ เวลามองกันเวลานั่งกันบนอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะนิ่งๆแบบไม่พูดจาอะไรแต่พอเวลาไปเป็นสหายด้วยกันเขาเรียกไปเป็นตาวลิสด้วยกันเนี่ยไปดื่มแบบวอดก้าด้วยกันนะทุกคนเขาก็ได้พูดความจริงใจออกมาฟังแล้วก็น่าตกใจ งั้นผมมองดูว่าโครงการรถไฟจากประเทศจีนจะลงมาลาวเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่ ได้อุบัติขึ้นแล้วก็จางหายไปก็ได้บางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นมาก็ได้ ถามว่าทำไมแบบจะไม่เกิดขึ้นมาคนลาวเขาก็รับประทานข้าวเหมือนกันเขาก็มีความคิดว่าพอเส้นทางสายนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไร เขาจะขนอะไรจากประเทศลาวเนี่ยไปยังประเทศจีนบั้นปลายท้ายที่สุดเขาอาจจะขนจากประเทศจีนลงมาแบบยังประเทศลาวแล้วเขาอาจจะสูญเสียอะไรไปบางอย่างยกตัวอย่างยิ่งเนี่ยที่มีการแลกเปลี่ยนกันเรื่องของพื้นที่เนี่ยนะท่านจะเห็นว่าแต่เดิมเนี่ยขอไว้5ตารางกิโลเมตรถ้าตรงนี้มันเป็นเส้นทางรถไฟด้านนี้เข้าไป5ตารางเข้าไป5กิโลเมตรด้านนี้ก็ไปแบบ5กิโลเมตรแล้วรถไฟมันยาวกี่ร้อยกิโลเมตรนะนั่นหมายความว่าพื้นที่มันหมดไปเท่าไหร่อ่ะมันปลายท้ายที่สุดเขาก็ไม่เอาในสุดท้ายมาเหลือ1กิโลเมตรเขายังไม่เอาเลยดังนั้นเนี่ยแบบเขาก็มอง นะผมจึงอยากจะเรียนว่าวันนี้ ก็เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับในเขตอิทธิพลของบริกไม่ว่าจะเป็นบราซิลไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นจีนเนี่ยนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเนี้ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าวิธีการคบค้าสมาคมกันนั้นบางครั้งมันต้องอาศัยถือกติช่างตัดผมช่างตัดผมว่าไงครับหลายหัวดีฝ่าหัวเดียวไม้ต้นเดียวเป็นป่าไม่ได้ร้านร้านเดียวก็เป็นตลาดไม่ได้เราต้องขยับมาหน่อยหนึ่งถามว่าขยับมาตรงไหนฮะขยับมาในกลุ่มที่เรามีอยู่กลุ่มที่มีประชากร600ล้านคนแล้วก็พอมันไปได้ดีแล้วทุกอย่าง มันมีคติขัดแย้งกันนะบางคนก็บอกช้าๆได้พร้าเล่มงามบางคนบอกน้ำขึ้นแบบให้รีบตักมันแล้วแต่ว่าท่านแบบท่านจะใช้อันไหน แต่ถ้าน้ำขึ้นให้รีบตัก จะเป็นเหมือนกับเกาะช้างบ้านผมอ่ะ ผมเป็นคนเกิดจังหวัดตราดมาเติบโตจังหวัดจันทบุรีวันหนึ่งไอ้เนี้ยเขามาบอกน้ำขึ้นให้รีบตัก ท่านครับวันนี้เกาะช้างทั้งเกาะไม่มีเจ้าของเป็นคนไทยอยู่เลย เกาะช้างทั้งเกาะเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศไทยรองจากภูเก็ต เมื่อก่อนลุงอูลุงชูลุงผันแต่มันยังมีลุงอ๋อตาอ้อมมีนารินทร์สมศักดิ์คุณสมัครคุณเฉลิมอยู่เต็มไปหมดเป็นของผู้คนพื้นที่อย่างนั้น วันนี้ถ้าลองแย่เท้าเข้าไปสิไม่มีเหลือเลยผมว่าไม่ถึง 5% แบบซะด้วยซ้ำไป มีแต่ใครนักไม่รู้มาจากไหนเยอรมันยังมีเลยรัสเซียก็บานเบิดเยอะแยะพวกสวีเดนก็เต็มไปหมดเลยแล้วคนดั้งเดิมแล้วครับ คนดั้งเดิมวันนี้ต้องเกาะแล้วก็ทำไมฮะแล้วก็กลายเป็นไอ้พืชอีเปียกลูกเจลงคนสายสองเป็นยาม แล้วก็บอกกับลูกว่าเมื่อปู่ของปู่เนี่ยสมัยพ่อเด็กๆกับพ่อเคยวิ่งเล่นอะไรอยู่ตรงนี้นะ แต่วันหนึ่งมันบูมขึ้นมาเนี่ยพ่อก็ขายที่ไป แล้วพ่อก็ไปซื้อรถปิกอัพมาได้คันหนึ่ง แล้วเป็นไงวันนี้แม้แต่รถปิกอัพล้อเดียวก็ยังไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยครับที่เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเอาละท่านจะยึดถือทฤษฎีน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ผมอยากจะขอฝากไว้อันหนึ่งว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามด้วยไปอะไรช้าๆมองละเอียดละออรอบคอบเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยผมเดินทางผ่านในโลกนี้มาแล้วเนี่ยประมาณ100 กว่าประเทศแล้วไม่แค่ไปอุจจาระปัสสาวะแล้วกลับแล้วครับไปทำวิจัย หลังๆเนี่ยนะครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะให้สตังค์ผมทุกปี ปีหนึ่งประมาณ 4-5 ล้านบาทแต่ละปีเนี่ยผมทำไงครับผมขนคนไทยไปลงทุนในต่างประเทศเฉพาะปีนี้ก็ไปกาหน้าปีนี้ก็ไปประเทศเอธิโอเปียปีที่แล้วก็ไปมาแบบ4ประเทศดังนั้นเนี่ยการจะไปลงทุนเราก็ต้องไปทำวิจัยก่อนแล้วเมื่อทำวิจัยเรียบร้อยแล้วก็จึงเอาวิจัยนี้มาปาร์กไว้ที่สำนักงานการส่งเสริมการลงทุนแล้วคนไทยจึงจะกระโจนไปลงทุนดังนั้นเนี่ย การมองการพัฒนาการมองการร่วมทุนการมองโลกของผมหรือการมองเทนเดนซี่ของโลกเนี่ย มันจึงมองไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา ยกตัวอย่างเช่นพม่าตอนเนี้ย10 กว่าปีที่แล้วพม่าไม่ส่งทหารแม้แต่คนเดียว ขอโทษนะไม่ส่งทหารแม้แต่คนเดียวไม่ส่งตำรวจแม้แต่คนเดียวไปเรียนอย่างประเทศใกล้ๆซึ่งเป็นประเทศอภิปยามหาใหญ่โตอย่างนั้นไม่ส่งแม้แต่คนเดียวนะแต่เขาส่งบรรดาข้าราชการพลเรือนไปเรียนแต่ถ้าเป็นบรรดาทหารเป็นบรรดาตำรวจเขาส่งไปไกลอีกหน่อยนะถามว่าเขาส่งไปไหนฮะเขาส่งไปถึงมอสโกเขาส่งไปเซนต์เปเตอร์สเบิร์กเขาส่งไปโซเวียตแล้วเป็นยังไงฮะวันนี้ก็มา balance กันพอดีแต่ถ้าเขาส่งไปใกล้ๆประเทศใกล้ๆแบบกันหมดเลยท่านจะเห็นว่าไงฮะบางครั้งนี่นะครับมันก็ทุ่มไปที่แห่งหนึ่งที่ประเทศใดแบบประเทศหนึ่ง ดังนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้ท่านมองแบบสองมุมแต่ไม่ใช่ว่าท่านกลัวซะจนท่านกลัวท่านไม่กล้าขยับเขยื้อนอะไรเลยนะท่านกลัวจนกระทั่งว่าท่านไม่กล้าทำอะไรเลยวันนี้มันต้องมองทั้งสองด้าน